กดเลย
ดีดบล็อก
หวย
เอ้ยภูมิมึงอยากเล่นฟอร์เรนก็เล่นฟอร์เรนไปดิเฮ้ย
เล่นฟอร์เรน
ก็หยิบปอเลนดิจะได้เล่นเออ ก็ไม่หาหยิบ
ฮะ
เอากูหยิบไม่ได้ ก็กูหยิบไม่ได้
บักเหรอ บักเหรอ
เอ็กออสมาร์ทด็อก
อืมสัตว์มึงหยิบอยู่ไงไอ้ควาย
บักที่อะไรต้นเรื่องอยู่เลย
ไอ้เหี้ย
มึงก็แครี่ไปไม่ต้องพูด
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบวิฮัลโหลไอ้แก
ไม่ทำตัว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
เฮ้ยหยิบไปดิ
ทำไมอ่ะ
กูโบก
เอา
อ๋อเท่
เออเดี๋ยวกูโบกเดี๋ยวกูโบกเฮ้ยไอ้แก
แสนเซิร์ฟโชว์ดิ
มันเป็นบ้าอะไรอ่ะ
มันจะดันป้อมเนี่ยมันเบอร์
เรียบร้อยไอ้สัตว์ตันป้อม
ดันป้อมมีเหี้ย
ไปกัน ไป carry ห้าเลยไป carry ห้าเลยว่า carry ห้าไปบนห้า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 
ไม่รู้
บนห้า
ไม่มีป่า
กูไม่พร้อม
เฮียอะไร
เลยโคตรเอาอ่ะ
กูไม่สน กูไม่สนโลกและโลกไม่ต้องมาสนกู
เฮ้ยมากินเจ้ามันอัพ skill อะไรวะหนึ่งหรือสองวะ
อัพสกิลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
Okay.
เออยิงกูได้
โดนพิษกูเข้าไป โดนพิษกูเข้าไปอ่ะ
ที่ผ่านแล้ว
จู๊ไปที
เย้ได้ภูมิโหดเกินโอ้ยภูมิตบบอดไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
บอดเฉย
ตบบอร์ดเฉยเลย
กูลืมอะไรบางอย่างวะ
นั่นที่คืออะไรวะเพียง
ติ๊กต็อก
อันตีมึงเก็บให้ครบห้าค่อยกดดิสัส
เอา กดไปแล้ว
เออนะ
กูไม่ใช่เน็ตบ้านนะฉันเน็ตโรงแรมได้ปะล่ะ
เออ
ฮะ
เชี
อะไร
ย
โดน
เนี่ย
ไปนอนกับใครในโรงแรมอ่ะ
เนี่ย
จะหนีไปไหนโทษน้องชาย
อุ้ย
เปิดเลยละกันเฮ้ยตามกูดิแก
เดินเกเดิน ตอนนี้กูจับภาพในกล้องเลนบนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเจ้าวันนี้มีคนตายไปหนึ่งคนสองคนสามคน
นัวเนียว่ะอุ้ยกูแตก
ขอให้แม่งตายหมดสวย
ดีเฮ้ยทำไร
ไปกันเยอะเลยจังหวะนี้
สวย
ก่อน
โอ้สกปืนแล้วก็ยิง
เฮ้ย
สวย
ก่อนทำไร
โดนไปหนึ่งน็อกแล้วยังไงก็โดนตื้อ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 
ทำไรโง่ไงฉันก็เดินอยู่ข้างๆมันไงแก
มาดีมาดีมาดีตื้อตื้อ
ไอ้ก่อนทำว่าอะไรวะ
ครับจริง
เย้ได้ภูมิมันก็สุดอะ
เอาติเบตปิกาจู
อุ้ย
ปิกาจูเฉย
อุ้ยมันโอ้กูไม่ตามไม่ทันแพท
เฮ้ย
กูไม่ทันแพท
เฮ้ยอะไรอ่ะเออเออมันคืออะไรวะ
กูไม่ทันแพทไอ้เหี้ยป้อมคือเหี้ยอะไรอ่ะป้อมเกิดอะไรขึ้น
เออมันมีโล่ด้วยไอ้เฮีย
อะไรอ่ะ
ก็ปิดป้อมไงปิดป้อมไง
จริงเหรอ
ไอ้เชี่ยแพท
ทำได้ไงวะไอ้สัตว์
ใช่อ่ะมันกลาย
ใหม่
กูอะ
เป็นไงเราเฮ้ยเฮ้ยก่อน
เฮ้ยเอาบัตรแสนเซิร์ฟ
ผมว่าเส้น
เซิร์ฟ
คนปักใต้ไม่มีสิทธิ์พูดฮะ
โอ้ยตาย
โอ้ยป้อมแม่งก็แรงชิบหายแพทที่แล้วนี่
โอ้ยเฮียภูมิตบแต่ไก่สัส
โอ้ไม่ไหวนะ
ว้า นาคอสของมันต้องใช้
ไอ้กอน ไอ้ไอ้กอนร้านไอ้ภูมินี่เชี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ยมันดอกมืด
โอ้แมทมันโง่เฮียเซิร์ฟมันกาก
<laughs> เออ เออเออ
เฮ้ย
ไม่ได้โปรเฮียอะไรกูจะ
เสียงคืออะไรนี่
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงดึงดึงโทนมา
ตายเนี่ย เฮ้ยเยสไปเลยเข้าไปลามกูก็เข้าไปล้าดิครับรอยเฮียอะไร ไหว
โอ้โห
กูก็ตีป้อมไม่ชิวแล้วกัน
สืบหึมกึมกึม
เยสไอ้ภูมิเราในป้อมเยสตายควายสมเพศ
โอ้ my goodness
ตัวปลอมไอ้อย่าไปกลัว
เยสเค
ตีป้อมให้ ตีป้อมให้
เอามาเลยตามมา
เอาอยู่เอาอยู่
กดอะไร กดทำอะไรก่อน
เอา
<laughs> พระเอกมาแล้วใจเย็นถอยไปหลบไปถ้าไม่อยากตาย
อะไรวะ
damage พี่มันแรง
โอ้เมื่อกี้กูสตาร์ห้าเมื่อกี้
โอ้โหไม่ถึงว่ะ
เห็นปะ
กูมึงขึ้นไปช่วยไม่ได้นะไกลเกินนี้อ่ะเอาเอา
โอ้ มาดิ
ตายไปแล้วหนึ่ง
มาดิดูดู
มาดีแก
ตัวโง่ๆเลยมา
บางที ไอ เอส โอ ยังหลับลอง เฮียอะไรวะเพลงเฮียอะไรในหัวกูไม่รู้ เพลงเฮียอะไรนี่มือเพลงเฮียอะไรนี่ออกไปจากหัวกูนี
ไปเชี่ยไม่โดนได้ไงวะ
ติ๊กต็อกเก่อร์ไอ้เหี้ยติ๊กต็อกเกอร์จัด
<laughs>
เฮ้ย
สวยดาก
ติ๊กต็อกบ่อย
ปล่อยลางอะกูปล่อย
เอาดากสำเร็จแล้วเราเอาดากได้สำเร็จ ทุกคนรวมเอาดากกัน
มึงจบได้เลยน่ะ
เฮ้ยว้าวไปละกา
เอาไปโดนแล้วหนึ่งนะเอาอีกเหี้ย โอ้โหไม่
อุ้ยแรงมาแรงโอ้โห
ตัวไม่สุด เอ้าตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยผมโยนเกม แป้วได้เหรอ
เฮ้ยประตูเกิน
ไอ้เหี้ยผมก็เกเรเกินไอ้เหี้ยผมก็เกเรเกิน
หัว
เอาได้เลยเหรอเกเรไปเปล่า
ดาร์กมาถึงดาร์กมันมันมันต้องยิงเร็วไงยิงเร็ว
เอาดาก
เพื่อการสื่อสาร
เอาดาก
เพื่อความรวดเร็วเพื่อ timing เลย
อ๋อ
เยสมหาเทพได้อีกแล้ว
เออมันอยู่นี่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 
เฮ้ยให้ไปไหนอ่ะ
ปล่อยเอาไว้ในกายเธอ
เฮ้ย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  เหี้ย แย่จัด
จบยังไงจบไม่ได้
เฮ้ยโอ้โอ้ไอเพียงเข้าไป
จบได้
อ้าวจบไม่
คนเดียว
จบได้ก็ได้วะ
ได้อะไรเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย
จบได้ก็ได้วะ
เออมันก็จบ
โอ้ เรียบร้อยจบไม่ได้จริงๆอ่ะ อ้าวจบได้วะ
ไอเติ้ล
จบได้จบได้
ไปดิ
ไอต้นไอต้นยิง
จบได้
จบสิ
ต้น
ใครวะ
คิวนาคอสก็เฟ้อจัดเลยเฮีย
ธรรมดา